สวัสดีครับ ร้าน Power Intown คลิปนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์ NO กับ NC ที่อยู่บนรีเลย์กันก่อน อันนี้สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเดียว ถ้าเป็นระบบวาล์วจะเป็นอีกแบบนะครับ ส่วนถ้าใครรู้แล้วฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามือใหม่เกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราส่งต่อพื้นฐานไปเราจะคุยกันง่ายขึ้นครับ เริ่มจาก NO เป็นตัวย่อมาจาก normal open
Normal Open
ในทางสวิตช์ไฟครับ คือหน้าสัมผัสมันจะห่างกัน Open มันแปลว่าเปิด ก็เลยห่างกัน ก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ให้จำว่า NO เท่ากับ off ส่วนถัดไปคือ NC เท่ากับ normal close
Normal Close.
เช่นเดียวกันครับ ในทางสวิตช์ไฟคือหน้าสัมผัสติดกัน close แปลว่าปิด ก็เลยทำให้หน้าสัมผัสติดกัน จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ โดย NC นะครับ ให้จำว่า on แค่นี้เองครับ ต่อไปเราดูสัญลักษณ์ที่สวิตช์ไฟหรือว่าที่รีเลย์นะครับ เราจะได้ต่อสายถูกไม่ต้องเอามิเตอร์วัด สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทำไว้ให้ดูก่อนที่จะอธิบายการทำงานของรีเลย์นะครับ จะได้เข้าใจง่าย ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerintown ดอท คอม มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท พาวเวอร์ จุด อินทาวน์ สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง